สวัสดีครับ วันนี้ผมนักเกษตรทำดีนะครับ ก็พาเพื่อนๆมา
เที่ยว
ติดตาม อี พี สอง
อี พีสองละ
อ่าอยู่บ้านอุดมทรัพย์เช่นเคยครับ แปลงน้องก๊อฟปางศิลาทองนี่นะครับ ก็ จะมาดูสวนลำไยอีกเช่นเคยว่าแปลงนี้ ฟื้นฟูสภาพดินแล้วฟื้นต้นยังไงก่อนอ่าเรามาช่วงฟื้นต้นไม่ทัน เดี๋ยวให้น้องก๊อฟอธิบายก่อนว่าฟื้นทางดินกับทางใบใช้อะไรบ้าง
อ่า ก็ ฟื้นทางดินนะ
ครับ
ก็ส่งดินตรวจก่อน
อ่า
พอรู้ผลตรวจปุ๊บก็ใส่ยิปซัมเลยพี่
ครับตัวไหน
แต่ต้องรู้ผล
เกษตรทำดีนะครับยิปซัม
นี่ครับ เพจเกษตรทำดี
ครับผม
ต้นละประมาณสามกิโล
อ่า
เออใช่พี่สามกิโล
ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งก็ปูนขาว
เฮ้ยปูนขาวได้ไงเสียชื่อ
เอ้ยเอาห้ามพูดปูนอันตรกรีน โอ
เออ้
ห้ามพูดชื่อ
ใช้มันสามสี่ปีแล้วจะมาปูนปูนขาวอยู่ได้
เออ อันตรกรีนฉีด
<laughs>
ก็ประมาณ ลำไยมันไม่เหมือน ไม่เหมือนไร่เนาะ
เฉลี่ยต้นละครึ่งลิตรอ่ะ
เออ
ที่คำนวณดูอ่ะอ่า
เฉลี่ยเฉลี่ยฉีดแค่ทั่วตรงพุ่มค่อยๆปรับ
ครับ อ่าค่อยๆขยับ
ค่อยๆแล้วก็ส่งตัวอีก
ตกตัวนี้รอบนึงเพื่อความชัวร์
ใช่เพื่อความชัวร์
อ่าโอเค
ส่งตรวจประมาณนี้
ทางใบ
ทางใบก็นี่แหละ สังกะสี
อืมเทอร์โบซี
เทอร์โบซี
อ่าแล้วก็
ไอ้นี่ลองไปแล้ว
อะมิโนเข้มข้น
ตัวเนี้ย
ทำใบดีมาก
แปลงนี้ลองตัวนี้แหละ
อ่า
ชุดนี้เลยแปลงนี้เลยเนี่ย
โอเค
เนี่ยที่กำลังเห็นลูกเนี่ย
เป็นไง
โอ้โหพี่ แม่งโคตรเขียวอะ
<laughs> โอเค
โคตรเขียว
อันนี้ตัวเทอร์โบมิกนะครับ เดี๋ยวขวดใหม่จะเป็นหนึ่งลิตรละ อันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตรราคาเดิม
อ๋อ อ๋อราคาเดิม
อ่า แต่เข้มข้นกว่าเดิม
เออ อ๋อเข้มข้นกว่าเดิม
อ่า
นี่แหละ
ประมาณนี้นะครับ ก็ชุดเราเนี่ยมีแค่สี่ตัวนี้ ก็สามารถทำสวนได้ละ
อืม
ส่วนเทคนิคพลิกแพลงของเพื่อนๆ เกี่ยวกับพวกยาแมลงยาลา ก็ศึกษาอีกอาจารย์หนึ่งนะครับ
ใช่พี่
ทางเราก็ยังไม่มี อ่า
ซื้อยกเซ็ตถูก
อ่า
จริงๆ
จริง
ถ้าเป็นยาเนี่ยอย่าไปซื้อแบ่ง
ๆ อ่า
ซื้อแบ่งโคตรแพงเลย
โอเค
ถ้าซื้อยกลังยกอะไรแล้วขอส่วนลดจากร้านค้าได้
ครับ
อันนี้บอกต่อ
บอกต่อ
ใช่พี่
ตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า เดี๋ยวเราจะโกยโคนนิดนึงว่าอินทรีย์วัตถุเขาเป็นยังไงเนาะ ว่าเห็นดินเห็นอะไรนุ่มไหมอ่า
อินทรีย์วัตถุ โอ้โหนุ่มแล้วล่ะ
ไปเดี๋ยวลองเข้าไปดู
อันนี้วางนี่ก่อนแล้วมั้ง
วางเลยวางเลยวางเลย ครับตอนนี้ก็ ลำไยนะครับ ตามคำแนะนำของอาจารย์พาดเหมือนกันนะครับ ในการปรับปรุงดิน
นี่ ไส้เดือนพี่ไม่ต้องถามไหนใกล้เลย
อ่า
ขุยมา
เป็นไงดูดิดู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 
ไส้เดือนมา
เป็นไงนะครับ เนื้อดิน
เนื้อดิน
อ่า
ขุย แล้วอีกวิธีนึงที่ผมแนะนำคือห่มดินไว้
ครับ
ห่มดินดีสุด
ก็คือแต่งกิ่งทำใบลงก็
อ่า
ลงตรงนี้ได้เลย
ดินจับจะไม่ค่อยอะไรนะไม่ค่อยจับก้อน
อ่า
แปลงนี้ที่แรกจับก้อน
อืม
พอใส่ยิปซัมไปแล้วไม่จับ
แล้วทางใบอ่ะหลังจากที่ทางดินแล้วทางใบต้องฉีด กี่วันครั้ง ทั้งแคลเซียมทั้ง
ทางใบ ที่สวนนี่จะใช้อยู่ประมาณสิบถึงสิบห้าวันครับแล้วแต่โรคแมลง
พืชรวม ก็เดือนหนึ่งก็สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
อืม
แต่บางช่วงมันมันจะเปลืองยาช่วงทำดอก เพราะว่าทำดอกนี่แมลงจะลงจัดมาก
อืม
ต้องมีการคุมคุมไข่ด้วย
คุ้มไข่ด้วย
คุมไข่ด้วยถึงจะอยู่
แมลงในลำไยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้าง
เป็นอะไรจะเป็นผีเสื้อครับ
ที่เราต้องระวัง ผีเสื้อหนอนนะ
ผีเสื้อเนี่ยเออหนอน
<laughs>
ช่วงแมลงนี่จะไม่ค่อยมีจะมีหนอน
อืม
หนอนช่วงกัดดอกกัดลูกกัดช่อ
ครับ
มีหนอนแล้วก็ส่วนเพี้ยนี่จะมาตอนประมาณติดลูกแล้ว
โอเค
ถ้าเพี้ยนะ
แล้วตอนมีลูกแล้วอ่ะมีสัตว์อะไรตัวใหญ่ไหม
ถ้ามีลูกตัวใหญ่ๆโอ้โหนั่นมันใกล้เก็บ
ค้างคาว ใกล้เก็บ
ใกล้เก็บเลี้ยงข่าว
อ๋อค้างคาวนกฮูกนกแสก
ไม่มีพี่มีแต่ค้างคาวธรรมดาเลย
อ้าว เอาเหรอ
ผมก็ไม่รู้ชื่อพันธุ์มัน
พันพันมัน
ตัวเครื่องแต่มีรับซื้อนะค้างคาวอะ
อืม
เก็บยัดใส่ตู้ไว้เลยทำ แต่ปีที่ปีนั้นมันเป็นโควิดโควิดเขาว่าไปว่ากินค้างคาวดิบไงเป็นโควิดกันขายไม่ได้อยู่พักนึงแย่เหมือนกัน
อ่า ครับ อืม แล้ว
แต่
ก่อนหน้านี้ล่ะที่ที่จะมาเจอเกษตรทำดีกับจาผ้าเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก่อนหน้านี้แปลงนี้นี่ พี่ชายเป็นคนทำนะผมเพิ่งมาทำปีนี้นะ
อืม ผลผลิตยังไงหวังพึ่งได้ไหม
ผลผลิตนี่เก็บไปสี่สิบตัน
อืม
ลูกเล็ก
ลูกเล็ก
ราคาไม่ได้เลย
แต่ของน้องก๊อฟลูกใหญ่นะเดี๋ยวมีภาพให้ดู
ได้ไม่ ไม่กี่บาทจริงแต่ปีที่แล้วปีแล้วเก็บไปห้าสิบตัน
ใช่ โอ้ขยับมาหน่อยนึงก่อนปรับปรุง
ห้าสิบตัน ก่อน
เดี๋ยวนี้ปรับปรุงแล้วเดี๋ยวมาวัดกัน
เออนี่ปรับปรุงแล้วปรับปรุงห้าสิบตันนี่คือลูกใหญ่นะ
อ่า อ่า
ลูกร่วงมีประมาณห้าตัน
อืม
ลูกร่วงห้าตัน
สิ่งที่ได้หลังจากปรับปรุงดินแล้วเลยสังเกตจากตัวลูกผลเป็นไงบ้างความต่างความเปลี่ยนแปลง
ถาม สิ่งที่ได้เหรอต้นไม้ฟื้นตัวเร็ว
อืม
จากการทำสารปกติแล้วมันจะโทรมแต่นี้ไม่โทรมอะ
ครับ
ฟื้นตัวไวเลยล่ะ
แล้วลูกล่ะแตกง่ายไหม
ส่วนลูกไม่แตกเลย ลูกทีมตอนนี้ก็ที่ว่ารับสี่แปลงก็
ครับ
ใส่หมดแล้ว
ใส่หมดแล้ว
ไม่น่าจะแตกกันแต่ละคนยิ้ม
<laughs>
ก็ลำไยถ้าเป็นลาดวันเดียวกันอะไรเดียวกัน
อ่า
ไปเอาลูกเขามาผ่าเลย
อ่า
เขาเรียกว่าแต่เราอย่าไปโจมตีส่วนเขานะ
โอเค
เดี๋ยวเขาจะด่าเอามาผ่าเช็คเปลือกเช็คลูก
อ่า
ต่างกัน
รู้เขารู้เรา
รู้เขารู้เรา ต่างกันแน่รับประกัน ไม่ต่างให้เตะ
แสดงว่าแล้วต้นทุนนะลดลงไหม
ต้นทุนถามว่าลดไหมหรอ ถามผมนะถ้าเกิดเราแต่งลูกทิ้งอะไรทิ้งลดลงเยอะ
อืม อืม
ลดลงลดลงต้นทุนอะ
เรื่องคงเรื่องของเนาะประหยัดลงแต่กำไรเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ กำไรเพิ่มขึ้นและเบิ้ลปีได้
เบิ้ลปีได้
จะได้ ถ้าพี่จะไปดูอีกแปลงนึงอันนั้นแปลงนั้นเบิ้ลปี
อ่า อืมเดี๋ยวเราไปดู
เบิ้ลปีสวยกว่า สีเข้มกว่า
อ่า
สวยจริงๆ
เป็นเดี๋ยวเป็น อี พี ถัดไปเดี๋ยวจบส่วนนี้ก่อน อ่าแล้วก็
เข้มกว่า แปลงนี้
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สีจะยังไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะมันมันฟื้นแหละแต่ว่า
อืมไหนมาดูหน่อยดูลูกหน่อยว่าต้องต้องดูไง
ยังไม่ค่อยเต็มที่
ดูดินแล้ว
ถามว่าต้องดูยังไงหนึ่งดูความเสมอก่อน
อ่า
ลำไยจะมีปัญหาทุกคนมีปัญหาคือเก็บไม่เป็นรุ่นเดียวกัน
อืม
ทีนี้คนงานก็เก็บยาก
ครับ
คัดยาก อันนี้คือความเสมอ แปลงนี้ที่ว่าไม่ดกเพราะว่าผมจะไม่เน้นเปลี่ยนเพศ
โอ้
และไม่เน้นทำดกเพราะว่าเพื่อถ้าเกิดลำไยต้นยังโทรมอยู่ถ้าเรารีบทำดกมาก แตก
อือฮึ
แล้วก็ถึงไม่แตกก็จะไปไม่ถึงฝันเลี้ยงลูกไม่เก่ง
ครับแล้วจำนวนต้นนะครับที่ดูแลถูกปีนี้ทั้งหมด
เต็ม ปีนี้ลูกสวนด้วยของผมด้วยมัน สองร้อย เขาเรียกอะไรมันต้องเรียกว่าสองร้อยไร่
กี่ต้นอ่ะ
โอ้โหพี่สองร้อยไร่นี่กี่ต้นวะเนี่ยต้นนึงห้าสิบ
ไร่หนึ่งมียี่สิบต้นหรือไง
ประมาณประมาณเอ้ยยี่สิบห้าต้นไร่นึงอะ
ยี่สิบห้าต้น
เออ
สองร้อย เท่าไหร่วะ
ประมาณนี้ สี่แปลง
สองพันห้า
เออประมาณสองพันห้า
สองพันห้าร้อยต้นโอ้โห
สองพันห้าร้อยต้น ถ้าแก่ก็เอาไปหมดแล้ว
เหมาหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
แล้วพี่ก็ไม่ได้กินปีนี้อีก
ปีนี้เดี๋ยวมีแปลงเก็บชุดหลังอีก
จะได้กินไหม จะได้กินไหม
ได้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 มีชุดหลังที่ยังไม่ให้เท่าแก่
อ่า
หน่อยเดียวแต่ว่าทำไว้หน่อยเดี๋ยวประมาณเก้าตันแปดตันนี่แหละ
โอเค ก็เห็นแชทไปน้องก๊อฟบอกว่า เป้าหมายปีนี้ก็ได้แน่ๆห้าตันใช่ไหม
ก็ปีนี้นี่เท่าเป้า
ห้าตันในลำไยเยอะไหม
เป้าหมายของแม่นี่ห้าสิบตันเทิร์นละ
ห้าสิบตัน
ใช่ของแม่นะ
อ่า
ของลูกทีมก็รวมๆแล้วประมาณร้อยห้าสิบตัน
ร้อยห้าสิบตัน
จะยืนอยู่ประมาณสองร้อยตัน
สองร้อยตัน
ปีนี้ ลูกทีมเยอะ เขามาขอเข้าทีนี้เขา
พื้นพื้นพื้นกิโลละเท่าไหร่
พื้นๆตอนนี้ประกันหน้าสวนอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทอ่าเพื่อนเพื่อนไปคูณเอานะครับ
ประกันหน้าสวนยี่สิบห้า
สองพันตันนะ
ใช่
อ่า
ไปคูณเอา
ลองคูณเอาเท่าไหร่นะครับ
มันต้องไม่ใช่สองพันตันนี่พี่มันต้องสองหมื่นเด
สองหมื่นโล
เออเพราะมันยี่ยี่สองร้อยตันอะ
อืม
ประมาณนี้แหละเฟสนี้ทำไปสองร้อยตัน
อืม
ลูกทีมสี่สี่แปลงนี้ผมเอาคือแปลงใหญ่แปลงเล็กจะขอเข้ามาเราไม่ได้รับเลย
ไม่ทัน
เพราะว่าตึงจัด
ก็แต่เพื่อนๆถ้าใครปลูกลำไยอ่ะจะขอเทคนิคแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะโทรได้ครับ
เทคนิคนี่
ไม่หวงไม่หวง
เทคนิคมียาก็มี
ยาก็ไม่ไม่หวงเราไม่หวง
มีขาย เออมี
เออ
พอดีเขาเรียกร้องให้ผลิต
เขาเรียกว่าอะไรลำไยเงินล้านเราต้องอ้อนเขาหน่อยช่วงนี้แบบเขาล่างทองแล้วเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เขาล่างทอง
<laughs> เรียกร้อง เรียกร้องให้เราผลิตยาให้
เออ ตอนนี้ล่างทองต้องแบบต้องพึ่งเขาหน่อย
เออ เราก็ผลิต
เออ นะ
ผลิตยายาก็คือเป็นพวกสารฉีดนี่แหละ
โอเค
แต่ว่าเราจะจัดเช็ดเฉพาะตามพื้นที่ บางคนไปซื้อยาท้องตลาดมาอย่างเขาอยู่ที่เหนือ
อืม
เอาสารชุดของเหนือมาเขาจะตัดสูตรเหนือมา
อืม อ๋อ
มันจะมาทำในโซนบ้านเราไม่ค่อยออก
อ๋อแล้วถ้าถ้าลำพูนอ่ะตอนนี้ลำพูนเขายังทำกันอยู่ไหม
ลำพูน ก็ตอนนี้มีปัญหาเรื่องรูด
รูดคือยังไง
ลำไยไม่ติด
อ๋อ
ได้ข่าวมาเฒ่าแก่ก็มาบ่นให้ฟังอยู่เขาก็มาถามแหละว่าจะทำไงให้มันติด
ครับ
เราก็
แต่อย่างน้องก๊อฟนี่คือเรื่อง กลุ่มเรื่องการบำรุงเนี่ยทางดินทางใบก็จบชุดเดียวจบไปแล้ว ตามที่โชว์เมื่อกี้นี้นะครับ
อ่ะ จบแล้ว
อ่าก็
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเรามาดูอีกช่วงธันวาไหม
อันนี้ จะเก็บก็ประมาณมกราพี่
อ่า วันเก็บเดี๋ยวเรามาอีกทีหนึ่งนะครับ
มกราแปลงเนี้ย
มกราแล้วก็เดี๋ยวกุมภาเราจะไปสวนทุเรียนกันที่ขนอมนะครับ
เออ
ไปเที่ยวไหม
โอ้โหพี่จะว่างไหมเนาะ
เนี่ยชีวิตต้องว่างนะเดี๋ยวเสียหายหมดเลยทำเกษตรทำดีแล้วไม่ว่างนี่
โอ้โหพี่ สองร้อย โอ้โหลูกแปลงสี่แปลงยังใหญ่นะถ้าพี่ไปเห็นนะ
อ่า
แต่พี่จะไปดูพาไปดู
เดี๋ยวไปอีกครับโอเคเดี๋ยว
ออกหมด
อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ
อ่า
เกษตรทำดีแล้วก็ อันตรากรีน by Nature Venture ด้วยนะครับแล้วก็เรามาติดตามผลลัพธ์ดีๆความรู้ดีๆแล้วก็สวนดีๆเอามาโชว์กันอีกนะครับขอบคุณนะก็มาก
อ่า
อี พี นี้ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูแปลงสองปี
โอเค